ครัวป้าบุญรถเครื่องบินคันใหญ่ๆ ติดรถอ้อย รถอ้อยพี่อ้อยใหญ่อ้อยจะไปคู่ขนานมอเตอร์เวย์ อืม พี่ใหญ่รถอ้อยจะไปนู่น กรุงเทพพัทยาวิ่งตรงเลยครับ อืม เขามาถ่ายดอกไม้สวยๆ วันหยุดคนจะเยอะ รถจะเข้าปั๊มน้ำมันหรือจะออก ชิดซ้ายชลบุรีกรุงเทพครับ วิ่งตรงขึ้นสะพานไปพัทยาครับ บรรยากาศเย็นๆ เดินทางจากบางแสนนะเนี่ย ออกจากบางแสนแล้วจะกลับ วิ่งตรงไปพัทยาครับ ชิดซ้าย โอ้โห รถซ้ายติดยาวเลย ติดยาวเลย ขาออกไปชลบุรีกรุงเทพ ยูเทิร์นกลับรถไป บางแสนครับ ด้านหน้าก็จะเป็นทางด่วนมอเตอร์เวย์กรุงเทพพัทยาชลบุรี วันนี้รถติดออกจากบางแสนติดยาวเลย